อันนานวัดดีกับผมพบกันลาวกับดินเนอร์มือกำใจบงการฟาร์มครับผม นี่วันนี้ต้องขอบคุณอาชีพของพอเลยนะเรือโจกีฬาพรนะที่ทำให้ลูกหลานได้กินของดีๆนะครับอ่านี่กับปู ปูมาสดๆเลยครับวันนี้เราจัดเต็มเลยครับวันนี้เราจัดเต็ม มึกรวยครับนี่ต่างมึกต่างไข่ต่างไม่ไข่แต่ว่าตัวเรียนนะครับไข่เต็มพุ่งแน่นอนเลยครับผม อ่า กุ้งอ่านี่ครับเรามาลวกตั้มข้าวมันเล่กินง่ายๆเลยครับนี่ปลาเล่เดี๋ยวเรามาย่างครับย่างกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด อ่าเราจัดเต็มเลยนะครับวันนี้ วันนี้เรือโจกีฬาบอนข้าวครับอืม ลุงเล่กับลาว นานตรงนี้เลยครับ ไอ้แซ่บๆเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่เรากินน้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งข้าวมันเล่ครับผม มา ทำกันเลยวะ วันนี้จัดเต็มนะครับเล่นตาใบบัวเลยครับ อ่าตัง นี่เราจะลายเลเวลความสุกนะคือว่าปูมันทุกอย่างแต่เพื่อนเราจะปู ว่าด้านล่างเพื่อนเลยอ่า เลี่ยงไปเลยครับเลี่ยงไปเลย อ่ามึกกับกุ้งเราจะใช้ล่างเพื่อนนะคือมึกกับกุ้งเราจะใช้ล่างเพื่อนเพราะว่า ไอ้หมูเนียนมันจะสุกง่ายครับ คือเราต้องเอาความสุกให้ได้พอดีนะมันจะถึงมีความหวาน มีความไรเราจะไม่ทุนเสียความสดนะครับนะ อ่านี่พอจัดเต็มไม้เลยครับคืนทุดตายวิ่งก้าวเลยครับเรือโจกีฬาบอน อ่าตรงนี้เล็กคูด อ่าเล็กคูดหรือว่ากังกระดานนะอืม เลี่ยงไปเลยครับ ว่าของโมเนียนมันจะทุกอย่างว่าเพื่อนครับเราไว้ข้างล่างเพื่อนเลยครับ อ่า นี่เลี่ยงไปเลยครับทำกินง่ายๆครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดกุ้งข้าวมันเล่ชุดคนเลือกครับผม อ่าเลี่ยงไปเลยครับเลี่ยงไปเลย เลี่ยงไปเลย อ่าถึงกา เลี่ยงไปเลย อ่า ตอมโมนี่ไปก่อนนะสักประมาณร่องด้ามนาทีนะลวงหน้าไปก่อนเลยนะซึ่งเราคอยมาใส่กุ้งใส่มึกกันนี่ เราใส่น้ำ เราใส่น้ำลองก้อนคิดนะ น้ำมันเนี่ยเด็ก เนาะ อ่าเราเราใส่น้ำไว้นิดนิดเดียวพอครับเราใส่น้ำนิดเดียวเผื่อลองลองก้นกระตามไม่ไม่นะ อ่า ลุก ลุกลุกคลักคลักเลยครับผม อ่าถึงอันนี้ปิดคว้าไปครับ อ่าสักประมาณร่องสามนาทีนะต่อเดียวพอว่ามันปรุงมันเดือดปูเริ่มแดงกั้งเริ่มแดงเดี๋ยวเราค่อยมาใส่มึกกับใส่กุ้งกันครับผม อันนั้นนี่เห็นไหมเพราะว่ามันทุกไปประมาณสักช่องสามนาทีนะเราเอามึกใส่ครับเอามึกใส่ครับอ่านี่มันไอ้ยาไปใกล้เห็นไหม เริ่มแดงเลยครับ เริ่มเริ่มแดงเลย อ่าตรงนี้เลยมึกมึกเราล้างทำความสะอาดอย่างดีเลยนะเราขี้ดำออกเรียบร้อยหมด อ่าเลี่ยงไปเลยครับ เอามึกเลี่ยงไปเลยครับเราจะลายเลเวลความสุกไปเลยนะพอเราจะใช้ไอ้ปลอมทีเดียวกันไม่ได้กับปลอมแต่ละอย่างนี่คือว่ามันจะทุก ไม่ไม่ไม่ปลอมกัน เราต้องเอาความสุกให้ได้พอพอดีนะไม่งั้นเราจะเสียดายความสดมันครับ อ่าถึงอันนี้เลี่ยงไปเลยครับอืม นี่เลยนี่ ผมบอกเลยว่าไข่ทุกตัวเลยครับเต็มบุ้งทุกตัวผมบอกว่ามึกไข่ทุกตัวเลยนี่แม่เหลือกกัดสั้นมาอย่างดีเลยครับอ่านี่เราใช้ไปเลย เรากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดต่อเดี๋ยวใจคือว่ายาสุดเบอร์เลยครับผม อ่า
นี่ตัวเมียพี่นะ
อ่ามันวิไกนี่แม่กัดเองทุกตัวเลยแม่บอกเลยว่าไข่ทุกตัวเนี่ยตรงอะ ไม่มีตัวไหนไม่ไข่จังวะ อ่านี่ครับเราลวกเรานึ่งแบบว่ามันไก่ๆนึ่งอะไรไปไก่หนึ่งออกมาเราตั้งไว้บนหนึ่งว่ามันตกไอ้ความร้อนมันไม่ต้องจุ่มน้ำใช่ไหม
steam steam
อ่าแต่ว่าเราต้องให้แบบว่า ความสุกมันได้พอดีนะไข่มันจะถึงหนึบหนักหนึบหนักพอดีเลยครับอ่านี่เราพอเราใส่มึกไปแล้วอ๋อเหมือนเดิมครับรอไปเดี๋ยวกุ้งเราจะมาได้ทีหลังเหมือนเดิมครับอ่าเดี๋ยวพอว่านั่งมึกเริ่มแดงเริ่มทุก เรามาแลกกันถึงเดี๋ยวเราใส่กุ้งกับผม อันนานี่ หล่อนหม้อเลยไม่มีฝ้าปิดอะไรครับต้องจ่ายใบตองปิดอ่านี่มึกเราใช้ไปประมาณ อ่าประมาณห้านาทีสิบนาทีเลยนะอ่าเห็นหรือไม่ครับ นั่งเด้งตัวตึงเลยครับ อ่าเปิดฝ้าเลยครับ อ่าพี่ไก่เห็นหรือไม่
สุกแล้วมึก
นั่งแววเลยเห็นไหมอ่าถึงเราใส่กุ้งครับ อ่าเราโรยกุ้งไปเลยเพราะว่ากุ้งนี่มันจะทุกจะอ่ามันจะทุกเร็วว่าว่าเพื่อนนะครับนะ เราจะเลยใส่กุ้งไปทีหลังครับไอ้ยาเลยนะครับ ฝ้าหม้อปิดไม่เลียนะครับอืม จัดเต็มครับจัดเต็ม บับเข้าไปอ่ากับตัวเดียวเรามาทำการชิมกันครับผม อืมปิดล็อบว่าว่าหม้อปิดไม่เลียเลยครับเราลองใจใบตอง โอเคเดี๋ยวเรามาทำการชิมกันครับผม อันนั้นนี่ปลอมเซิร์ฟเลยครับผมนี่มาเลยเลยไอ้ยาอะไรครับ อ่าดูนั่งแววแววเลยครับไอ้ ทำการชิมเลยวะชิมไปเลยไปไกลนี่ ตัวนี้ว่า ไอ้ยา
ถึงมึกอ่ะ
มึกไงไงมึกผมบอกเลยว่าไข่ทุกตัวเลยครับ ไอ้ยาไข่เต็มพุงเลยครับผมนี่น้ำจิ้มซีฟู้ด ลาดไปเลยครับ ไอ้ยา ข้ออนุญาตใจมือล้างเรียบร้อยไหมเลย พร้อมไหมไปไกลวะ
พร้อม
ผมว่าหน้าพร้อม
ปอวินปอวิน
ทำการจิ้มกับผม
บ้ามั่งเลยขนาด
อืมเนื้อว่านจำ
ไม่เป็นนาเลยนะ
ไอ้ยาไข่เต็มพุงเลยกินข้าวแล้ววะ
ว่าชาวมันโตมามันแดง